ดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นม .หนึ่ง นะครับ ซึ่งคะแนนเก็บเนี่ยเราจะอยู่ที่ระหว่างภาคเรียนเนี่ยหกสิบคะแนน กลางภาคยี่สิบคะแนนนะครับและปลายภาคยี่สิบคะแนน ซึ่งคะแนนระหว่างภาคเรียนเนี่ยจะมาจากห้าบทที่เราเรียนกันนะครับก็คือบทที่หนึ่ง จำนวนเต็ม บทที่สองการสร้างทางเรขาคณิต บทที่สามเลขยกกำลัง บทที่สี่ทศนิยมและเศษส่วน บทที่ห้านะครับรูปเรขาคณิตและ เรขาคณิตสามมิติ สองมิติและสามมิตินะครับ อ่าต่อไปจะมีคะแนนจากสมุดใบงานแบบฝึกหัดเนี่ยห้าคะแนนการเข้าเรียนห้าคะแนน สอบกลางภาคยี่สิบสอบปลายภาคยี่สิบนะครับ อ่าเรามาเข้าบทเรียนกันเลยนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเขายังไม่ได้ใช้ตัวเลขแบบที่เราใช้กันอย่างแพร่หลายมากนะครับแต่เขาจะใช้สิ่งของเนี่ยแทนสิ่งที่เขาต้องการที่จะนับนะครับอ่าอย่างเช่นเขามีแกะนะครับออกไปกินหญ้าหนึ่งตัวเขาก็จะแทนด้วยหินหนึ่งก้อนนะครับ แกะสองตัวเนี่ยแทนด้วยก้อนหินสองก้อน คือถ้าเขายังมีก้อนหินอยู่ด้านนอกนะครับแสดงว่าแกะของเขาเนี่ยก็จะยังไม่ได้เข้ามาในคอก ซึ่งมันก็ทำให้เกิดขึ้นเกิด จำนวนนี้นะครับก็คือจำนวนธรรมชาติขึ้นมานั่นเอง ซึ่งจำนวนธรรมชาติเนี่ยเขาจะเรียกกันอีกอย่างว่า จำนวนนับนะครับ หรือ อีกอย่างหนึ่งก็คือ จำนวนเต็ม บวกนะครับ อย่างเช่น หนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจำนวนเต็มบวกเนี่ย ยิ่ง เลขมากนะครับ ก็จะมีค่ามาก อ่า ต่อไปนะครับเป็น จำนวนเต็มศูนย์ ซึ่งจำนวนเต็มศูนย์เนี่ยก็จะมีอยู่อย่างเดียวก็คือ ศูนย์นั่นเอง ต่อไปเป็นจำนวนเต็มลบ อย่างเช่น ลบหนึ่งลบสองลบสาม ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ โดยที่จำนวนเต็มศูนย์เนี่ย ยิ่ง เป็นจำนวนที่มีค่าลบมาก ก็จะทำให้มีค่า มีค่าน้อยลงนะครับ หรือก็คือยิ่งลบมากก็จะยิ่งมีค่าน้อยอย่างเช่น ลบสาม กับลบหนึ่งเนี่ย ลบสามเนี่ยจะมีค่าน้อยกว่าลบหนึ่งนะครับ อ่าต่อมานะครับ ซึ่งเราจะเขียนด้วย เอ่อเส้นจำนวนก็คือ เราจะเรียกศูนย์เนี่ย ว่าจำนวนเต็มศูนย์ หรือ เราจะเรียกกันสั้นๆว่าศูนย์เลยก็ได้นะครับ เรียกสู่ เอ่อโทษทีนะครับ เรียก หนึ่งสองสามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราจะเรียกว่าจำนวนเต็มบวก อ่าต่อไปเป็น อันนี้นะครับเราจะเรียกลบหนึ่งลบสองลบสามลดลงมาเรื่อยๆเนี่ยว่าจำนวนเต็มลบ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่า จำนวนเต็มลบยิ่งเลขมากก็จะยิ่งน้อยลงนะครับ อ่าเรามาเขียนในเส้นจำนวนทั้งหมดเลย โดย อันแรกอันนี้ คือจำนวน จำนวนเต็มลบนะครับ ต่อมาเป็น อ่าเป็นศูนย์ ต่อมาเป็น จำนวนเต็มบวก ซึ่งอ่าเราจะเห็นจากเส้นจำนวนว่า ถ้าอยู่ซ้ายมือจะยิ่งมีค่าน้อยลง ถ้าอยู่ทางขวามือก็จะมีค่ามากขึ้นนะครับ อ่าเราไปที่คำถามของเรากัน ลบยี่สิบสามเป็นจำนวนเต็มไหมครับ อ่าลบยี่สิบสามเนี่ยเป็นจำนวน เต็มลบนะครับ สามสิบแปดล่ะ อ่าสามสิบแปดเป็นจำนวน เป็นจำนวนเต็มบวก สี่สิบสองจุดห้า ไม่เป็นจำนวนเต็มนะครับ เพราะมันเป็นทศนิยม ลบสามสิบสองก็เช่นกันนะครับไม่เป็น เพราะเป็น ทศนิยม เศษสี่ส่วนสามนะครับ เศษสี่ส่วนสามเนี่ยไม่เป็นเพราะ สี่หารด้วยสามไม่ลงตัวนะครับ ยี่สิบส่วนห้า ยี่สิบส่วนห้าเป็นนะครับ เพราะ ยี่สิบหารด้วยห้าลงตัว ก็จะได้ยี่สิบหารด้วยห้าก็คือสี่เพราะฉะนั้นเป็นจำนวนเต็มนะครับเป็นจำนวนเต็มบวก ต่อมาก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อหนึ่งใหญ่แล้วก็ข้อสองใหญ่นะครับ